หนุ่มน้อยหน้ามนแห่งดงกระเหรี่ยง เกิดมารูปรอรูปร่างสันทัด แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ เขาเป็นใบ้ครับท่านผู้ชม และติดตามมาด้วยดาวตลกซุปเปอร์สตาร์แห่งยุค ยอดนิยมครับสั้นโนออนวันนี้ รับบทบาทเป็นเจ้าสาบี หนุ่มมาดกวนแห่งดงกระเหรี่ยง และน้องมอสบารมี รับบทบาทเป็นเจ้าชีโบ แหมยิ้มหวานซะด้วยนี่แน่นี่แน่โอ้ย
หนุ่ม มูเซอ คนซื่อ เป็นผู้ยึดถือ ความรัก จึงต้องมานั่ง คิดหนัก ชีวิต ผมมา หม่นหมอง แม่กาสรอง ยิ่งมองยิ่งรัก ไม่เคยเลิกรัก กาสรอง ว่าช้าช้า พญาหงส์ ว่าปีเจ้าอ่อนล่อน ลงไปในดง ข้าวเหนียว ในดงกะเลีย นี่หนอ มีตัวฉันหล่อ อยู่คนเดียว
หล่ออยู่คนเดียวด้วยเหรอ
หล่อคนเดียว
โอ้โห สุดยอด
ลิเก ยิ่งเล่น
ขอบคุณน้องฟ้านะครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลให้กับน้องนุกฤษดานะครับเป็นไงล่ะลิเกยิ่งอยู่ชุดพงชุดเพชรจำนำขายแดกหมดแล้ว เอาใส่ชุดอะไรมาเล่นลิเกก็ไม่รู้จ๋า
พี่เติ้ลพี่มั่นใจใช่ไหมว่าพี่หล่ออะ
ฮะ อ้าว กูไม่หล่อจริงแฟนคลับแม่ยกกูไม่มาจากปราจีนบุรีหรอก
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เดลิเวอรี่ส่ง KFC มายันดงกะเหลี่ยงเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคุณแม่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะแม่เนาะได้ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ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  โอ้ขอบคุณครับ Merry Christmas ครับ
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มอบ รางวัลน้ำใจให้กับมูเซอร์นะครับและชีมอล
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอ้าวไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ ตกใจนึกว่าหาย วันนี้ก็เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้ว คืนที่เท่าไหร่แล้ววะ
คืนนี้ห้า
6 5 6คืนที่เท่าไหร่สักที่หนึ่งนี่แหละก็ขอบคุณนะครับที่มาดูกันนะครับ ลิเกเราเล่นกันมา6 คืนแล้วนะครับ มา6 คืนแล้วแต่ ห้องน้ำเพิ่งจะมาเมื่อวานนี้ แล้วก่อนหน้านี้กูขี้กูเยี่ยวหลังโรงลิเกไว้เละเทะหมดเลย
เดินไปยันนู่นนะพี่เติ้ล
อ่ะเอาเดี๋ยวออกตัวก่อนเรื่องนี้ เพราะพี่นุนะครับกฤษดาจะต้องรับบทเป็น คนใบ้นะครับเราไม่ได้มีเจตนานะครับเอาผู้พิการมาล้อเล่นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างนี้นะครับท้องเรื่องมันมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใคร อยาก อย่าดราม่านะครับเราทำการแสดงกันนะครับเนื่องด้วยว่ามีเรื่องมันเป็นเรื่องต่อกันมาตกทอดมาเราแค่เอาสิเอา
อะไรวะไม่เกี่ยวสิพี่เติ้ล
เราแค่ทำการแสดงตามแบบเขานะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องนุ๊กกฤษดาสักนิดครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ อ้าว3 2 1 action โอ้เวรกรรมรำคาญองค์นู้นก็พอต้องมารำคาญมาอีกชีวิตกู อะไร นี่เพื่อนฉันมูเซอร์มูเซอร์
ตัว เนี่ย
เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยไอ กูบอกแล้วอย่าออกเสียงพ่อแม่กูไม่น่าตั้งชื่อนี้เลย มูเซอร์ มูเซอร์
ไอ
แล้วกูชื่ออะไร
ไอ
สามี มึงเรียกมันชัดๆสามีสามี
ว่า
มูเซอร์
ไอ
สามี
ไอ้
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อา อีโอ
ตีโบ สีโบ มึงไม่น่าชื่อกูนี่นะแต่ละคนอะไรอย่าง อะไร พูดไม่ได้เพื่อนฉันพูดไม่ได้อยู่กันมาตั้งแต่เด็กฉันต้องคอยแปลให้มันเพราะว่าฉันเนี่ยรู้ว่ามันพูดอะไรอยู่คนเดียว ทุกวันมูเซอร์ กูจะบอกให้นะคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยอะไรที่ทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าฝึกบ่อยๆมันอาจจะทำได้
อ้าว
อ้าวมึงอยากพูดได้ไหม
ลองดู
มึงต้องฝึกออกเสียงบ่อยๆไม่แน่ปาฏิหาริย์มีมึงอาจจะพูดได้ก็ได้
เออ
วันนี้เรามาฝึกพูดกันเหมือนเดิม
เอาไหมอ่ะ
เริ่มจากง่ายๆก่อนเริ่มจากนับเลขก่อนนับเลข แกชอบโอเคนับเลขนะเดี๋ยวพอกูนับมึงก็ออกเสียงตามกูนะพร้อมนะ หนึ่ง อะไรติดปากกับเพื่อน มึงตั้งใจก่อนเอามา หนึ่ง ใกล้ดีแล้วดีแล้ว
เอ้ยได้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 
สอง
ดีเลย
สาม โอ้โหสุดยอดเลยเอ้ยเนี่ย
แจ๋วเลย
สี่ห้า ของใครเนี่ยโมเซอร์ แต่กูรู้แล้วมึงก็ฟังกูนี่ไงก็นับนี่ไงเอาใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
แปลกๆพี่ต้น
ห้าสี่
โอ้โห
ของใครนักหนาไม่ของใครก็เงียบไว้ดีบอกกันสะกิดกัน เอางี้นับเนี่ยสี่ มึงอย่าไปส่งนี่มันน้ำตามดิสี่ ห้า มันจะไปอีอาเงี้ย เอาเล่นเล่นไปวันนั้นมันดีกว่าเอาเป็นพยัญชนะสระมาดีกว่าอันนี้พอได้ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอกูพูดแล้วมึงก็ท่องตามกูนะโอเคไหม หออาหะ อุ้ยมึงนี่พูดเหมือนไอ้โจ้ หออาหา หออีหิ หออี ยัง มึงฟังกูดิ หออาหะ หออาหา หออีหิ หออี ทำไมทำมาถ้าจะชัดแล้วมึงเนี่ย
ไอ้
ก็รู้แล้วก็ขอโทษเอางี้ นี่ไอ้ชาบีเอา มูซูเซอร์
มูเซอร์มูเซอร์
มูเซอร์กูชาบี มึงไม่จำเป็นไม่ต้องเรียกชื่อกูก็ได้ เอางี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยกูว่างๆกูรู้ว่ามึงจะไปไหนแต่ว่าไปกับกูก่อนเลยนะกูอยากไปดูหนัง ดูหนัง
อะไร
ดูหนังชอบดูป่ะ มันมาฉายหน้าดง นั่นมึงชอบดูหนังไหมเพื่อน มึงชอบดูหนังบู๊ไหมหนังแอคชั่นชอบไหม
โอ้ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ หนังรักอ่ะหนังรักอ่ะ
โอ้ไม่
หนังรักก็ไม่ชอบ มึงชอบดูอะไรอ่ะ
เว้ย
ไอ้นั่นใครก็ช ดูแต่มึงไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs>
ก็กูรู้แล้วกูบอกว่าให้พาไปดูหนังไงหนังรักมึงดูไหมล่ะ
ไม่ดู
หนังบูมึงดูไหม
ไม่ดู
แล้วมึงดูอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรนะ หนังผี
อ๋อ
หนังผี
ผีพี่เติ้ลดู
ดู หนังผี เออแล้วมึงชอบดูหนังผีเป็นยังไงวะกูไม่ค่อยชอบดูหนังผีเออผี
อ๋อไอ้ผีโหยผีโหย
โอ้ ของใครโบอีกวะ ใช่ไงก็ผีตาโบ
อ๋อ
ผีตาโบ กูเคยดูเรื่องหนึ่งอะเรื่องไอ้เนี่ยแม่นาคอะเวลาผีมันออกมาทำหน้าเงี้ย
ไอ้
หน้าผี
เฮ้ยหน้าผี
ถึงจะด่ามึงไม่ต้องไอ้สาระอีมึงตัดทิ้งไปเลยชีวิตมึงเนี่ย
ไม่เอาละ
เออกูรู้แล้ว
เอา
แอบรักแอบรักแอบรัก แอบรักดาวคะนอง
ไอ้แม่ เอา
กาสลอง ไอ้มูเซอร์มันเป็นบ้าแต่มันแอบรักกาสลอง
เออโอ้โห
รัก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 
ในเวลาเดียวกันที่สองปี
เดี๋ยวกันนะ
สาวหูตึงก็มาถึงบ้านมูเซอร์
นางลิเกคนนี้ ซื้อหัวมอนมาใหม่ด้วย มาเป็น
อะไรอ่ะ
มาเป็นโกรธใส่กระดูกเลย
อะไรนะเสียง
ไอ้
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้
เสียอะไรอูอีอูอีอูอีวะ
ชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
โมซาชาชอบปีมา
อ๋อสองปี สองปี
โอ้ยไม่ทำ
กูรู้แล้วไม่พูดก็ได้
ไปพูดไม่ชัด
แม่งขยันพูดจริงๆคำเนี้ย
ชอบให้มันเป็นใต้จะเลยมาด่ากูไม่ทัน
ว่ายังไง โอ้โห
พี่สามีอยู่หรือเปล่า
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน เอ๊ะพี่โมซาอยู่ไหมนะ
อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวก็พูดเองอยู่นี่เดี๋ยวก็พูดเอง
ฮะ
อยู่ข้างใน
อะไรนะ
อยู่ข้างใน
อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวข้างในอยู่เหรอ
อ๋อมึงอยากพูดอ่ะมึงอ่ะพูด
อยู่หรือเปล่าอ่ะ
กูว่าพูดรู้เรื่อง มึงก็เป็นใบ้อีห่านุ่นหูหนวกอีก ในดงบ้างเนี่ยมึงมีใครปกติมั้งไหมเนี่ยนอกจากกูเนี่ย
ไม่
อ่ะกูก็เจ็บคอมึง
อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวมาเลยเฮ้ยพูดชีวิต ต้องปีกว่าไง
ว้าวเด็ดดอก
เด็กดอย
พี่ซาบี
ว่าไง
พี่มูซาอยู่หรือเปล่า
ไอ้นะ
พี่มูซา อยู่หรือเปล่า
มันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ข้างในนี้
ฮะหลับเมื่อกี้เหรอ อะไรวะ
มึงฟังกูนะ
ก็ปลาอยู่
ไอ้หมูฟังชิดแล้วฟังชิดแล้วชิดแล้วนมมึงชิดหน้าอกกูแล้ว
เหรอ
ไอ้หมูเติมมันอยู่ข้างใน
อ๋อ อยู่ข้างในใช่ไหม
เออ
ได้เดี๋ยวจะเข้าไปเองก็ได้
อุ้ยกูปวดหัว
คุณปัญญาครับเร่งไมค์เรทของน้องนุด้วยครับ
พี่หมอ
อ่า
อะไรนะ
อ้อย
อะไรอะหวีเหรอ
มันเรียกซองปี
น้องปี
ต้องมี
เอาละโบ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 
อ๋อ
โบ
โอ้โห
โอ้
ยังโบอีกเหรอไม่มีผัวมึงยังโบอีกเหรอ
กูก็มีปากปลาบ้าเหรอวะ
อ๋อ
โอ้จ้า
โอ้โห
ขอ
โอ้โหโอ้โห
พี่โมซา จะคิดถึงพี่นะ ฮะ
ฮะ
อะไรวะ
เออ
แต่ได้หมด
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟังมูแต่มองตูดมึงอยู่
โอ้
แน่
ไอ้มูเตอร์ว่าไงนะ อ๋อคิดถึงพี่เหรอคิดถึงพี่มาหาพี่คิดถึงพี่เหรอ
อ๋อฉันกินข้าวเมื่อกี้นี่เองจ้ะ
อะไรเกี่ยวอะไรกับกินข้าวพี่เติ้ล
พี่โมซา
ไม่ใช่มันบอกว่า มึงคิดถึงมันเหรอ
ฮะ
คิดถึง
อะไรนะ
คิดถึง
ฮะ
คิดถึง
ฮะ
โอ้ยเฮีย ฮ่าฮ่าแม่งอยู่นั่นแหละ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเหรอ อ๋อฉันอยากชวนพี่มาดูหนัง ดูหนัง หนังผี
โอ้ย
เฮ้ย โอ้โหแล้วก็ขยันพูด
ไอ้นี่แล้วมึงจะดูกันรู้เรื่องไหม มึงก็หูหนวกมึงดูหนังเป็นเหรอ
อ่ะกูดูได้
มึงเปลี่ยน ไปดูหนังบู๊หนังรักมากก็ได้ไม่ต้องดูมากหนังผีอะ
พี่โมซามานี่มามานี่มา ฉันมีความในใจจะมาบอกพี่ด้วยนะ อ้าวเบา
อะไรอะไรเนี่ยอะไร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 เนี่ย อะไรอะ
อ่ะ บอกความรักเขาไง
บอกความรักบอกความรักบอกงี้บอกงี้
ช้าชอบปี
เออ
ลา ปี
พี่
ลาได้ปี ปับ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  แม่ผัว
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาบอกมึงตอแหล ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมมันชัดจังอะพี่เติ้ล
เป็นสาวเป็นแซ่ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ ได้สิชวนไปกินกาแฟใช่ไหม โคตรสนุกเลยเล่นเนี้ย
มึงด่ามันไปเถอะมึงด่ามันให้ตายมันก็ไม่รู้หรอก มึงด่ามันให้ตายมันก็ไม่เคืองมึงหรอกเดี๋ยวมันก็ตีเป็นอย่างอื่น
ล้าหรือเปล่า ล้าวะ อะไรวะ
บอก เป็นบ้ายังมีคนชอบมึงคิดดู แล้วกลับไป
ดีๆไม่ชอบด้วยนะ
เป็นไง ล่วงแล้วล่วงแล้วเฮ้ยล่วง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 เฮ้ย จะล่วงแล้ว
โอ้โห
ไม่เอาไม่รับ
นี่แหละครับความ รักของสองปีก เฮ้ยไอ้โอ้โห
มอสจัดการ
ไอ้มอสเห็นท่าเจ้าละกระโดดเฮ้ย
โอ้เวรกรรมมึงแล้ว
อย่างนี้ต้องปั้มครับ โอ้โห เหวียงไป ล้มแล้วครับไอ้มอสเห็นท่ากระโดดใส่เฮ้ย โอ้โห ไม่ยอมครับ เอาละกูเจอล้มแล้วเฮ้ย โอ้โห
ไอ้ห่าแล้วมึงหลบกูทำไมอ่ะ ฮะ
อ้าวเฮ้